สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะฉบามีแนวทางนะคะ ตัวเลขมาฝากพี่น้องนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของปู่นะคะ ปู่สระบัวเนาะพี่น้องเนาะค่ะแนวทางตัวเลขของปู่สระบัวเฮานะคะ พี่น้องคะอ่าปู่บ่ได้ให้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องคะแต่ปู่ก็ยังนะคะ มีน้ำใจนะคะเนาะอ่า ให้ตัวเลขแนวทางคือเก่านะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขแนวทางของปูนะคะ เดินมานะคะสี่หางวดติดแล้วนะคะ อาฉบานะคะก็เลยนะคะ ขอปูนะคะว่าค่ะปูบ่ให้สัมภาษณ์นะคะ ฉบาขอเอาแนวทางตัวเลขนะคะ ไปฝากตอนพี่น้องแฟนคลับทางช่องฉบาได้บ่ปูนะคะ ปูก็เลยว่าค่ะจังสั่นนะก็ให้ เอาไปปล่อยได้นะคะ แต่ปูบ่ให้สัมภาษณ์ปูเด้อค่ะ พี่น้องคะเป็นหยังนะคะฉบาคืออยากเอามาฝากตอนพี่น้องนะคะ แนวทางตัวเลขของปูนะคะ พี่น้องได้เดินมาสี่หางวดติดนะคะ แล้วนะคะ ในงวดที่ผ่านมาพี่น้องคะพอออกอยู่ในวัดปูนะคะถูกแสนเจ็ดค่ะพี่น้องคะนะคะ ถูกแสนเจ็ดนะคะ ถูกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะถูกเพิ่นถูกหนึ่งเจ็ดพี่น้องได้เงินแสนเจ็ดนะคะเนาะก็เลยอยากเอามาฝากตอนพี่น้องเพื่อพี่น้องได้มีโชคมีลาภนะคะน้ำเพลินนะคะ อีกอย่างนะคะ พี่น้องคะตัวเลขแนวทางของปูนะคะบ่หลายคู่นะคะถือใจผู้งบหน่อยนะคะ ก็คือประหยัดต้นทุนนะคะ ประหยัดต้นทุนแห้งพี่น้องคะ ก็คือเป็นชุดบนล่างนะคะ เป็นชุดบนล่างนะคะ ซึ่งนะคะหลังจากนะคะ ที่นะคะทางช่องนะคะสาวอีสานเหนือนะคะ พี่น้องได้ลงคลิปไปนะคะ เป็นชุดนะคะสี่เป็นสี่ชุดนะคะ แต่ว่านะคะพ่อเดินทางนะคะ ไปหาปูแล้วนะคะ ปูเน้นมาให้ตัวหนึ่งค่ะพี่น้องคะนะคะเนาะอ่าปูเน้นมาให้ตัวหนึ่งนะคะ หลังจากที่ลงคลิปนะคะ ในอีกช่องหนึ่งนะคะ คือสาวอีสานเหนือลงไปแล้วนะคะเนาะบ่ได้ตัวเน้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าในช่องนะคะฉบาพารวยมือนี้นะคะสิได้ตัวเน้นฝากตอนพี่น้องนะคะ เพราะว่าไปหาปูปูเน้นให้แล้วพี่น้องคู่นึงนะคะ อ่าค่ะบ่มักนะคะ ที่ปูเน้นให้พี่น้องก็คือซื้อบทใดทั้งสี่คู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าเป็นชุดบนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับนะคะ ปูบอกว่าชุดบนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับนะคะเนาะ ค่ะ มาเบิ่งน้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็สิว่าโอ้ยจะแม่นเว้าโดนเว้ายาวเนาะพี่น้องเนาะอ่าขออธิบายให้พี่น้องเข้าใจนะคะเนาะว่าแนวทางตัวเลขของปูเป็นไปมาแบบใดแน่นะคะ จะต้องเว้าเพราะว่าเพิ่งเอามาลงทางช่องนะคะ เป็นงวดแรกนะคะเนาะ ค่ะเพราะว่ากับ งวดที่ผ่านมานะคะปูเพิ่นก็ได้เอาให้เบิ่งอยู่นะคะก็คือเขาของเพิ่นอีหลีพี่น้องหนึ่งเจ็ดนะคะ เพิ่นก็ได้สี่หางวดมาแล้วนะคะ ก็เลยขอเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เลยอนุญาตให้มาถ่ายทำคลิปนะคะน้องก็สิว่าคือเฮ็ดคลิปโดนแท้นะคะ คือเว้ายาวแท้เว้าดูแท้เว้าหลายแท้ อ่าสิบอกให้ฟังเนาะพี่น้องอย่างหน่อยนะคะฉบาก็ต้องถ่ายทำคลิปให้ได้แปดนาทีนะคะเพื่อสิได้ใส่โฆษณาได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิได้มีเงินนะคะเติมน้ำมันไปหาคลิปนะคะฝากตอนพี่น้องนะคะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำทางนำมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยนะคะพี่น้อง ของปู่สระบัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บอกกับปู่อยู่พี่น้องคะว่านะคะถ้างวดนี้นะคะตัวเลขแนวทางนะคะของปู่นะคะ เข้าอีกเนาะพี่น้องเนาะฉบาก็ อยากขอตัวเลขแนวทางนำปู่นี่มาฝากตอนพี่น้องอีกคือเก่านะคะเฮาก็มาเบิ่งนำกันอีกพี่น้องรอลุ้นนำกันอีกนะคะว่าสิเป็นจั่งใดนะคะเนาะ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่นะคะก็ สี่งวดติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดินมาสี่งวดติดแล้วนะคะ อาจจะมารอเบิ่งนำกันนะคะเนาะ ถึกใจผู้งบหน่อยเพิ่นแห้งๆอ่ะพี่น้องเอ้ย บนล่างนะคะ กลับด้วยเด้อค่ะ เพราะว่าเลขปูนะคะเอ้า โอ้ยเขียนผิดละบัดพี่น้อง จะว่าว่าสิเขียนว่ากลับด้วย ถึกใจผู้งบหน่อยแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แปดหกนะคะ สามสี่นะคะ หนึ่งแปด เจ็ดแปดนะคะ ค่ะฉบาก็ สำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะที่เพิ่นให้กำลังแรงใจนะคะฉบาก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะคะที่ให้กำลังแรงใจนะคะฉบานะคะเนาะผู้ที่เพิ่นนะคะคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจนะคะเขามารับชมเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องค่ะคันบ่มีพี่น้องนะคะก็บ่มีฉบานะคะเนาะอาจสิบ่ได้นะคะมีกำลังแรงใจออกไปหาคลิปมาฝากตอนพี่น้องนะคะ บางคนเพิ่นก็ว่านะคะโอ้ยเว้าหลายคักเนาะจั่งซี้ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะคะก็คือนะคะการถ่ายทำคลิปนะคะพี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะคะว่าเป็นหยังนะคะอย่างน้อยคือต้องแปดนาทีสิบนาทีนะคะในการถ่ายทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีเหตุผลนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่โฆษณาบ่ได้เฮาก็สิบ่มีเงินเติมน้ำมันนะคะพี่น้อง ออกไปหาทำคลิปมาฝากตอนนะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องเป็นชุดบนล่างนะคะบนล่างกลับด้วยนะคะปู่สระบัวนะคะงวดประจำวันที่สิบหกนะคะกรกฎาคมหกห้านะคะก็คือปู่บ่ได้ให้เลขวิ่งให้เลขหยังเนาะพี่น้องเนาะก็คือนะคะ มีให้แค่นะคะมีให้แค่เลขประกบคู่นะคะอย่างละสี่งวดละสี่ชุดนะพี่น้องเนาะงวดละสี่สี่ชุดแล้วก็หาชุดประมาณนี้นะคะเนาะ ก็มีแปดหกสามสี่หนึ่งแปดเจ็ดแปดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเนาะไปมาหาปูมาแล้วพี่น้องคะปูฟันไหตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งนะคะ ปู่ฟันให้ตัวนี้นะคะเนาะ อันนี้ปู่ว่าเป็นความชอบส่วนโตนะคะ พี่น้องมักกะจังตามนะคะบ่มักกะปล่อยผ่านนะคะเนาะ อันนี้คือปูมักนะคะ แต่ว่างามอยู่เด้พี่น้องเลขตัวนี้งามอยู่เด้พี่น้อง เลขตัวนี้ถือว่าสวยอยู่นะคะ พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ อาจจังใดนะคะถ้าแนวทางตัวเลขของปูเดินยาวนะคะ เดินต่อเนื่องอีกนะคะฉบากสีขอปูนะคะ มาฝากตอนคือเก่านะคะ หรือว่าบ่เขาหรือว่าค่ะแม่นงวดนี้พลาดนะคะงวดหน้าฉบากสิขอปูคือเก่าเพราะว่าเนาะพี่น้อง เลขมันก็ย่อมมีเขามีรู้เพราะว่าปูก็เดินมาสี่งวดหางวดแล้วนะคะเฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้องว่าสิพลาดงวดใดนะคะ อาจสิพลาดงวดที่เฮาตามก็ได้นะคะ หรือว่านะคะสิเดินต่อเฮาก็มันก็เป็นเรื่องบ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะผู้มูลเพิ่นก็อยู่พู้นนะคะ ผู้หมุนเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นบอกเพิ่นก็อยู่ทางภาคอีสานนะคะ อ่าแนวทางทุกโตพี่น้องทุกสำนักนะคะเฮาก็บ่ว่ากันเพราะว่าเพิ่นก็เสนอให้พี่น้องเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่า ทุกสำนักทุกคนนะคะบ่ว่าปู่นะคะ แต่ละปู่นะคะ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องโชคหมานทุกคนอยู่แล้วนะคะเนาะอันนี้ก็ผิดถูกเฮาก็บ่ว่ากันเฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเอานะคะเนาะว่าเฮามักบ่ตัวเลขนี้เฮาควรสิเล่นบ่จั่งซี้นะคะเนาะก็ให้พี่น้องนะคะใช้ดุลพินิจเอานะคะเนาะ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เขามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับชบานะคะเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะชบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ